เทศบาลตำบลแชะ ยินดีต้อนรับ นายพีรวัฒน์ ธีรวัฒนา นายอำเภอครบุรี พร้อมด้วยคณะ คำขวัญเทศบาลตำบลแชะ หลวงพ่อสันติสุขคู่บ้าน ศูนย์ราชการคู่เมือง ครบเครื่องแหล่งการค้า เด่นสง่าสองอนุสาวรีย์ นามบ้านนี้มีที่มาเพี้ยนจากแฉะเป็นบ้านแชะ เทศบาลตำบลแชะเดิมเป็นสุขาภิบาลแชะ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องจัดตั้งสุขาภิบาลแชะ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ลงวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่ม เจ็ดสิบสาม ตอนที่ เจ็ดสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ต่อมายกฐานะเป็นเทศบาลตำบลแชะ ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งประกาศราชกิจจานุเบกษาเล่ม หนึ่งร้อยสิบหก ตอนที่ เก้า ก วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา และใช้อาคารที่ว่าการอำเภอคอนบุรีหลังเดิมเป็นสำนักงาน เทศบาลตำบลแชะมีที่ตั้งอยู่ในตัวอำเภอคอนบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด สองจุดห้า ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองเป็น สิบ ชุมชนประกอบไปด้วย หนึ่ง ชุมชนชายทุ่งหมู่สามบ้านแชะ สอง ชุมชนสามัคคีมีสุข หมู่สามบ้านแชะ สาม ชุมชนเพชรพระพรหม หมู่สามบ้านแชะ สี่ ชุมชนรุ่นใหม่พัฒนา หมู่สี่บ้านแชะ ห้า ชุมชนก้าวใหม่รุ่งเรือง หมู่สี่บ้านแชะ หก ชุมชนประชาสันติ หมู่สี่บ้านใหม่ เจ็ด ชุมชนรวมใจพัฒนา หมู่สี่บ้านใหม่ แปด ชุมชนท่าหลวงพัฒนา หมู่เก้าบ้านใหม่ เก้า ชุมชนบุรพา หมู่เก้าบ้านใหม่ และ สิบ ชุมชนสแกงาม หมู่แปด หนองสแก อาณาเขต ทิศเหนือและทิศตะวันตก ติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลแชะ ทิศตะวันออกและทิศใต้ติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ การบริหารงานของเทศบาลตำบลแชะ ประกอบด้วยฝ่ายบริหาร มีนายกมลอัครเมธีกุล ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี นายพจนาถวิริยะจารุ และนายภัสกรพินิจพรชัย ดำรงตำแหน่งรองนายกเทศมนตรี นายพินโยโยงกระโทก ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และนายประยูรวากระโทก ดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกเทศมนตรี ฝ่ายนิติบัญญัติ มีนายธนวัฒน์สิริพร ดำรงตำแหน่งประธานสภา นายชูชีพรักกระโทก ดำรงตำแหน่งรองประธานสภา นางพิจารณามรรคขุนทศปลัดเทศบาล ดำรงตำแหน่งเลขานุการสภา มีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน สิบสอง คน แบ่งเป็นสองเขต เขตละหกคน โครงสร้างภายในของเทศบาลตำบลแชะประกอบด้วย หนึ่ง สำนักปลัด สอง กองคลัง สาม กองช่าง สี่ กองการศึกษา ห้า กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หก หน่วยงานตรวจสอบภายใน โดยมีนางพิจารณามักขุนทศตำแหน่งปลัดเทศบาลเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการประจำ จำนวนประชากร ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คน แยกเป็นชาย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คน และหญิง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คน จำนวนครัวเรือน สามพันสามสิบสี่ หลังคาเรือน ด้านเศรษฐกิจและสังคม การประกอบอาชีพของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลแชะ ประกอบอาชีพค้าขาย เกษตรกรรม และรับจ้าง รายรับรายจ่ายของเทศบาลตำบลแชะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับจริง หกสิบสี่ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทห้าสิบสี่สตางค์ จ่ายจริง สี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาทห้าสตางค์ สถานที่สำคัญของเทศบาลตำบลแชะ หนึ่ง วัดสมุทรการหรือวัดแชะ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาพร้อมกับการตั้งชุมชนบ้านแชะ มีพระอุโบสถสีขาวหลังใหญ่ นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อสันติสุข พระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองอายุกว่า สองร้อย ปี ซึ่งมีงานนมัสการในช่วงวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามของทุกปี สอง พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สาม อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีองค์ประจำอำเภอคอนบุรี ซึ่งถือได้ว่าเป็นอนุสาวรีย์คุณย่าโมองค์จำลององค์ที่สองของจังหวัดนครราชสีมา สร้างด้วยแรงศรัทธาจากการสละทรัพย์ของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอคอนบุรี สี่ ศาลเจ้าปู่ย่าอำเภอคอนบุรี ศูนย์รวมศรัทธาของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนที่มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่อำเภอคอนบุรี งานประเพณีมีการจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์และสืบสานประเพณีลอยกระทงโดยจัดงานที่วัดสมุทรการแชะ กิจกรรมความเชื่อของชุมชน เทศบาลตำบลแชะมีศาลปู่ตา ซึ่งเป็นศูนย์รวมศรัทธาความเชื่อของพี่น้องประชาชนทั้งบ้านแชะและบ้านใหม่ โดยจะมีพิธีเซ่นไหว้ในวันขึ้นสามค่ำเดือนสามของทุกปี เทศบาลตำบลแชะชุมทางสู่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอคอนบุรี เนื่องด้วยที่ตั้งของเทศบาลตำบลแชะอยู่ในตัวอำเภอคอนบุรี จึงเป็นชุมทางเชื่อมต่อไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นวัดคอนบุรี ปรางคอนบุรี ทางด้านทิศตะวันตก ถ้ำวัวแดง สะพานไม้ร้อยปี เขื่อนลำแชะ น้ำตกวังเต่า ผาสามเกลอ เขื่อนมูลบน ฟูจิคอนบุรี ทางด้านทิศใต้ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สวนทุเรียน สวนเงาะ สวนขนุน ทางด้านทิศเหนือและทิศใต้ จบการบรรยายสรุปของเทศบาลตำบลแชะ สวัสดี